สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดยอดบริจาคโตโน่ ภาคินคุ้มแล้วที่ทนโดนด่า คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม หมอได้เห็นแล้วรีบออกปากไม่เป็นภาระ ยอดบริจาคล่าสุดโตโน่ ภาคินไม่แคร์ใคร แม้ทูตลาวถามขออนุญาตหรือยัง จากกรณีดราม่าเดือดของนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคินขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว หลังเตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อระดมทุนหาเงิน ช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลน แต่บางส่วนมองว่าเสี่ยงจนเกินไป และเกรงว่าจะเป็นภาระเพิ่มให้เจ้าหน้าที่จนโตโน่ต้องออกมาไลฟ์สดถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น พร้อมยืนยันจะเดินหน้าทำกิจกรรมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงต่อไป ท่ามกลางกระแสดราม่าความเป็นห่วงได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์อ้างว่าเป็นคำถามจากอดีตเอกอัครราชทูตลาวเผยว่า จากอดีตเอกอัครราชทูตลาวฝากมานะคะโน่ไม่ไหวอย่าฝืนนะคะ เป็นห่วงน้องเสมอค่ะ ผมสงสัยนิดเดียวนะครับโตโน่คุณได้ประสานขออนุญาตในการว่ายข้ามโขงไปยังสปป.ลาวหรือยัง เพราะแม่น้ำโขงเป็นพรมแดนระหว่างประเทศที่มีการเข้าออกผ่านพรมแดนให้ถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศ การว่ายข้ามโขงไม่แจ้งขออนุญาตเข้าเมืองให้ถูกต้องถือว่าเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย หรือล้ำพรมแดนนะครับ ซึ่งถ้าหากทางการลาวเขาไม่เล่นด้วยคุณก็ข้ามไปเขตสปป.ลาวไม่ได้นะครับ ผมเตือนมาด้วยความเป็นห่วงจริงๆ เพราะมันกลายเป็นกรณีระหว่างประเทศไปได้โดยใช่เหตุ งานนี้โตโน่รีบชี้แจงประสานสิครับพี่ กิจกรรมนี้ช่วยกันทั้งสองประเทศเลยครับ แล้วทางลาวก็ให้ความร่วมมือดีมากทั้งเจ้าแขวงคุณหมอคุณพยาบาล ที่พาเราไปดูว่าเขาอยากได้เครื่องมืออะไรบ้าง โดยเฉพาะเครื่องมืออัลตราซาวด์วันนี้ผมอยากช่วยเขาให้ได้มากๆ สงสารผู้หญิงที่ท้องครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ มาช่วยกันลงมือทำกันนะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วสำหรับภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงของโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่แม้จะมีกระแสดราม่าตามมามากมาย แต่เจ้าตัวก็ยังบ่ยั่นเดินหน้าลุยทำกิจกรรมต่อไป โดยล่าสุดในอินสตาแกรมเจ้าตัวก็ได้เผยว่าตอนนี้ยอดบริจาคที่ช่วยเหลือในการซื้อเครื่องมือทางการแพทย์เพิ่มขึ้นเป็น 2.27 ล้านบาทแล้ว นครพนมบวกท่าแขกอีก 12 วันทุกคนครับ นี่คือรายชื่ออัปเดตเครื่องมือทั้งหมดที่จำเป็นของทั้งสองโรงพยาบาลครับ ตอนนี้ยอดที่ทุกคนช่วยกันทะลุไปที่ 2,272,743 บาทแล้วครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะบริจาคกันคนละกี่บาท มันก็งดงามมากๆ 5 บาท 10 บาทของทุกคนรวมกันมันก็ยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกๆพลังที่ช่วยกันลงมือทำ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราพอจะช่วยพี่หมอพี่พยาบาลจะได้กี่เครื่อง นอกจากนี้เจ้าตัวยังเผยเพิ่มเติมว่าพอทุกคนช่วยกันบริจาคทำให้วันนี้มีกำลังใจซ้อมทำระยะไปได้ 2,225 เมตรแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ